ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่จานะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับพี่จ่าตอนแลงคือเก่านะครับเนาะตอนนี้ก็ประมาณทุ่มวันนี้พี่จ่าเลิกงานค่ำนะก็เลยได้เมนูนะครับจัดให้ตามคำขอนะพี่น้องขอมาผมก็จัดให้ครับผมนะสโลแกนของผมก็คือทำแล้วต้องทำให้ดีที่สุดครับนะสโลแกนของผมพี่น้องไม่ต้องอย่างมากมายเนาะ นะมื้อนี้ได้เมนูหมูกรอบครับผม นะได้เมนูหมูกรอบตัวนี้โลนึงครับผมจัดมาเลยโลนึง นะโลนึง เมืองครับผม สีสัน นะ สีสันไม่ต้องเว้าถึง หอมตอนนี้กรอบ นะบอกเลย ผักนะอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มผมตำเรียบร้อย อันนี้ได้ส้มผักเสียนอ่าส้มผักเสียนมากับนะมาดูว่าจะเข้ากันบ่นะ แล้วก็ได้มะระครับผม คือเกา แล้วก็ได้หน่อไม้นะได้หน่อไม้มากับ นะแล้วก็ทีเด็ดก็คือผักขาครับนี่ นะผักขา ภาษาไทยกับผักชะอมนะครับนะ อันนี้พี่จ่าจะบ่ใส่มีดนะปกติมันจะต้องใส่มีดแล่ตรงนี้นะพี่จ่าจะใส่มือเลย นะฉีก นะใส่มือในการฉีกเพราะว่าพี่จ่าคิดว่ามันอาจจะฉีกได้อะ เดี๋ยวนะ ฟังเสียงนะพี่น้อง กรอบหลาย โอ้ เมืองครับ กรอบหลายครับผม หอม ตัดกับส้มผักเสียนเข้าไป ผักอันเนี้ยเวลากินต้องระวังมันมีหนาม ส้มผักเสี้ยนกระแซบ บ่รู้ว่าจะแก้ป่ะ บ่รอด มาแก้ผม กรอบก็กรอบแน่พี่น้องเลย ว้า ว่าแม่นสิบ่เข้ากัน เข้ากันเสย หมูกรอบกับส้มผักเสี้ยน อืม มันกลมกล่อมอ่ะ ผมลืมผ้า หนังกรอบๆ มีผักกาดพร้อมเนี่ย มีผักกาด อืม คำยังไงเลย ผมไม่มีคำอธิบายนะ ในเมื่อพี่น้องขอมาผมก็กล้าจัดให้ ไม่ต้องอีหยังมากมายสำหรับผม ผมกัดไม่ได้นะเพราะว่าข้างในหมากมันแก่มากเลย ต้องแหนต่อ ผมต้องแหนเอาพี่น้อง โลนึงจัดไป มื้อนี้อาจจะเลอะนะหรือมุมมามแน่กับจะว่ากันนะพี่น้องนะ ปากเปื้อนมือเปื้อนมันยังล้างได้ครับผม แต่ว่าใจคนเราถ้าเปื้อนแล้วนี่มันล้างบ่ออกนะ ผมมันสไตล์นี่ เดี๋ยวสิให้ผมไปเลียนแบบผู้อื่นนะผมเฮ็ดบ่ได้นะ บ่ต้องให้ผมไปเลียนแบบผู้อื่น ผมเป็นตัวของผมน่ะสุดยอดละ ที่แรกผมบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดคลิปลง YouTube นะ เพราะส่วนส่วนมากผมเฮ็ดลง TikTok นะ พี่น้องเพิ่นขอมาว่าเฮ็ดคลิปไปแล้วคือบ่เฮ็ด YouTube พร้อมโลดนะ ผมก็เลยจัดให้ตามพี่น้องขอซื่อ บ่ต้องหยังมากมายครับพี่น้องนะ อืม สำหรับมะระนะ ถ้าผู้ใดไปลองกินกับพี่จ่า นะ พี่จ่าบอกว่ามันขมนะครับ มันมักไผ่มักมันครับพี่น้อง นะ มักไผ่มักมัน ผู้คนกับว่า สมมุตินะ ผู้คนกับว่าวาซาบิแซ่บ พี่จ่าหรือผู้นึงนะครับพี่จ่ากินบ่ได้อีหลี นะ หรือผู้ใดอยากให้พี่จ่าลองกินบ้างบ่วาซาบิเนี่ย พี่จ่าเคยลองกินท่านนึงแล้ว บอกได้คำเดียว เกือบตาย จะว่ากับว่าแน่นะ ถ้าช่องของพี่จ่า ดันฮอดจากหาหมื่นหาหมื่นซับ พี่จ่าก็จะลองนะ มอบความสนุกสนานให้คืนให้กับพี่น้องนะครับ โดยการกินวาซาบิแบบเพียวๆเลยว่าต้องอย่างมากมาย นะเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันกด ซับสไครบ์นะครับเนาะ ช่วยกันกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดอ่ากดแชร์ อ่ากดแชร์กดไลค์ครับผม ให้มันฮอดหาหมื่นเร็วๆ ถ้าผู้ใดอยากเห็นพี่จ่านะกิน อ่าวาซาบิเพียวๆเลยนะพี่จ่าจะบีบใส่ซอสแล้วกินเลยนะ นะบ่รู้ว่าจะเป็นจังไดนะบ่รู้ว่าช่องอื่นเขาเฮ็ดจังไดนะผมพี่จ่าก็บ่รู้ว่าพี่จ่าบ่ได้กินจากเที่ยพี่จ่าหลาบหลาย กินด้วยความระมัดระวังผักขามันมีหนาม พี่จ่าบ่รู้ว่าจะกินเบิดบ่คงจะบ่เบิดหรอกเพราะมันโลนึง เวลากินให้มากที่สุดอะ มันนี่ขอเปื้อนขอเลื่อนเลย อืมกินแล้วไปอาบน้ำ <laughs> โอ้แซ่บหลายผักขาพี่น้องเลย แต่ว่ากรอบดีดีครับ บกไปหลายเติบนะว่ามันยาวประมาณนี้ บกไปหลายเติบ อันนี้ที่เหลือนะนะพี่จ่ายังคิดบอกว่าสิเอาเฮ็ดเมนูหยัง พี่จ่าจะบ่ผัดกะเพรา พี่จ่าจะบ่ผัดคะน้า ถ้าผู้ใดคิดออกนะขอเป็นเมนูที่แบบคิดเองนะ คิดซอยเนี่ยสิเฮ็ดเมนูหยัง เดี๋ยวเราลองมึงนะพี่จ่าจะลองเอาหมูกรอบนี่แหละเฮ็ดของหวานมันจะกินได้บ่ พี่จ่าคิดว่าไหนกินได้อะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จ่าพอแล้วเด้อ อืม ไม่ต้องว่าอย่างไรเอาแบบพอหอมปากหอมคอ <laughs> บอกเลย นะครับ นะเมื่อนี้อาจจะดึกแน่ นะแต่ว่าอาจจะดึกแน่นะแต่ว่าพี่จ่าเพิ่งเลิกงานค่ำครับผม นะเพิ่งเลิกงานค่ำนะ ก็เลยได้นี่แหละเมนูแบบคาสิว่าง่ายก็ง่ายนะคาสิว่ายากก็ยากมันก็ จังไงล่ะมันก็แล้วแต่มุมมองแต่ละบุคคลนะครับพี่น้องเนาะ อ่าจังไหนก็อย่าลืมคือเก่าแหละครับนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมนะบ่ต้องเอียงมากมายสำหรับผมนะเพียงแค่กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก็ถือว่าเป็นสปอนเซอร์ เป็นคนที่ออกเงินในการมาซื้อให้ผมอยู่ให้ผมกิน บ่ต้องเว้าอย่างไร โอเคบ่ครับพี่น้อง นะบ่ต้องเว้าอย่างไร แต่ว่านะกติกาคือเก่าครับผมถ้าฮอดห้าหมื่นซับนะพี่จ่าจะกินวาซาบิ นะพี่จ่าบ่เคยกินดอกเคยกินเทื่อนึงอ่ะพี่จ่าเคยกินเทื่อนึงเป็นตาตายดีครับผม นะแล้วพี่จ่าบ่เคยแตะอีกจักเทื่อเรื่องวาซาบิครับผม นะ ห้าหมื่นซับเมื่อไหร่ปุ๊บพี่จ่าทำตามสัญญาแน่นอน วาซาบิหนึ่งช้อนเพียวๆ บ่ต้องหยัง ว่ามันสิเป็นจังไดตายเป็นตายครับผม <laughs> ตายเป็นตายบ่ต้องหยังมากมายครับผม นะ สำหรับคลิปนี้นะพี่จ่าก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้พี่จ่าสิเอาไว้ส่ำนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama, quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.